สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้องเชอรี่ลำเพลิน Official นะคะ น้องเชอรี่อาจารย์สมพงษ์มาน้องเชอรี่มาคาเฟ่ด้วยค่ะ ก็คือมากินน้ำปั่นค่ะ ก็คืออาจารย์พามานี่แหละค่ะ คือชั่วโมงแรกก็คืออาจารย์ท่านได้พาเรียนนะคะ ก็คือไปสมัครมาแล้วนะคะ
G E minor A minor B minor หรือจะเป็น G G สามารถที่ C เป็นตัวเหมือน G C ก็ได้ G D ก็ได้ มู่นี่สิเป็นตัวคล้ายๆว่าตัวผสมอยู่ในหมวดของ G คือกลุ่มนี้สามารถที่สี่เล่นกันได้เบิดเลย สิ G ไป E minor B minor G E minor คือสามารถไปได้เบิดสามารถที่สิเชื่อมได้เบิด แต่หลักๆคือ G E minor A minor B minor คือ ลายมัน หรือสเกลของมัน เพราะฉะนั้นเบื้องต้นจับ G E minor A minor B minor คือต้องได้ แต่เบื้องต้นครูจะบ่ให้ เรียนจังซี่ อันนี้เอาไว้ที่หลัง จับคอร์ด G ไหม G มาไหม G มาไหม หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่นี่สอนศิลปิน สอนดาราศิลปินนุ่งเทพบ่เรียนจังซี่เขาเรียนจังซี่กัน G มา ครูให้สองนิ้วนี้กดลงไป กดลงมากดลงไป อย่าไปใส่มาใส่ อย่าไปใส่มาใส่ ให้มันอยู่นี่แหละ ห้ามไปใส่เลย ให้ไปเฉพาะสองนิ้วนี้ เล่นดนตรีต้องเล็บสั้น ห้ามเล็บยาว เพราะว่าเล็บยาวสิบ่สามารถกดสายได้ แล้ว G มา G G ขึ้นมา E minor
อ๋อ อันนี้ก็คืออยู่สองนิ้วนี่ก็อยู่สิ
แม่อยู่บอกเก้าว่าบ่ไปใส่เลย G E minor เอา C C G ไหม E minor C
นี่ว่าค่ะ
G
G
E minor พยายามอยู่ตรงกลางE minor C C G C E minor ลองฝึกก่อนฝึกก่อน
ให้นิ้วว่าอะไรนะ
แมน คันโตจับไป C คอร์ดนี่ตัวสิ เล่นได้ ขอบจักรวาลเลย
เพลงใดก็ได้
ไปแยกก็ได้สาวกว่าสาวแจ้งอันนี้ละ G ก่อน G ไหม G G E minor C E minor
E minor
E คือไหมให้ปรับโครงสร้างนิ้วG ไหม G
G
G
อยู่นี่เดี๋ยวนะคะ
C
C อยู่นี่
เวลายกไปพร้อมกัน
เดี๋ยวนะ
ยกตัวอย่างเช่น เบิ่งเด้อ G นะครูนะ G นะเบิ่งครูก่อน G E minor C G C E minor G ยกพยายามยก ที่จะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ นี่เมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไปก็เท่านั้น แต่จะขอร้องเธอสักครั้ง ว่ารักที่ฉันเคยให้ เธอไว้ที่เดิมได้ไหม แม้เธอจะไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกลสายตา ไม่ต้องเอาไปไหน สังเกตว่า วนอยู่หม่องเก่าวนไปวนมาวนไปวนมา ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอ แล้วกัน รักที่ได้จากฉันทิ้งมันไว้ที่ เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อวัน หนึ่ง หากเธอต้องไม่ เหลือใคร เธอยังเหลือฉัน ให้รู้ว่าเธอยัง มีฉันอยู่ในใจ งานคือคอร์ดเบื้องต้น คือบัดทีนี้ตัวอย่างอันนี้อยู่ในหมวดยังอยู่หม่องเก่าเลยยังบ่ให้ไปไส น้องบ่ฮู้ดอกว่า น้องคบต่อผู้ใด น้องบ่สนว่าอ้ายเคยฮักกับไผดอกนะ มันสิอยู่ในหมวดหมู่นี้ เพราะฉะนั้นคันตัวในหมวดหมู่นี้ เจ็บคักอยู่ แต่เขาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด แต่เจ้าของมักเพิ่นจนเบิดหัวใจ คงเฮ็ดได้แค่เอาใจซอย
ลืม
เพราะฉะนั้นหมวดหมู่นี้มันจะอยู่ในหมวดหมู่ที่สามารถเล่นได้ กะเจ็บละนอ ก็มีละนอน้ำตาเห็นไหมมันเพราะฉะนั้นสี่คอร์ดที่ครูสอนมื้อนี้ ต้องไปเอาให้คล่องเลย ต้องไปเอามาให้คล่องให้ลื่นให้แบบให้ลื่นน่ะ เฮ็ดยังไงให้มันลื่นให้มันเล่นได้คล่อง ที่นี่ บ่ต้องไปเขวนำ บ่ต้องไปเขวนำ D minor F C sharp minor บ่ต้องไปเขว ไปตามบันได ไปตามสเต็ปมัน ไปตามบันไดมัน บ่แม่นอยู่ ป.1 สิไปเรียน ป.6 ไปเลย มันต้องไปทีละ ป. ทีละขั้นนะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นมื้อนี้ เอาไป C คอร์ด กีตาร์ตั้งไว้ดีๆ ตั้งไว้ดีๆ C คอร์ดประกอบไปด้วย G ต่อไป E minor E minor ต่อไปดูครู C
นิ้วนี่ประมาณนี้เนาะค่ะ
ลงมา อันนี้ลงไป อันนี้ลงมา ลงไป C C สุดท้าย เบิ่งครูก่อน D D
นิ้วใด ซ้ายใดคะ
นี่ละ ยกมา D
ซ้าย
นี่ละ ยกมา D เอา G ไหม G อย่าไปใส เออ อันนี้บอกว่าอย่าไปใสนะ บังคับให้อันนี้อยู่ไว้ อยู่กับที่เลย
ค่ะ
ก่อนที่เราสิไปแยกอันอื่นน่ะ เพราะว่าสมมุติคันเอาตามถูกวิธี 1 G E minor C D G E minor C D อันนี้คือตามหลัก แต่เพื่อให้เป็นไว ต้องเข้าถึงเพลงได้ไวกว่ากัน เช่น เห็นไหม มันจะเข้าถึงเพลงได้ไวกว่ากัน
แบบนี้อาจารย์ดีดได้ไหมคะ
จะดีดลง ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง เดี๋ยวลองจับมาก่อน จับมาก่อน ลองจับมาก่อน กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟนี่คือกัน บ่ต่างกัน บ่ต่างกัน เดี๋ยวมาก่อน จับมาก่อน จับมาก่อน แล้วกูจะเอานี่ให้ กูสิปิกให้ จับมาก่อน จับคอร์ด G มาก่อน
คอร์ด G คอร์ด G ยังไง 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 ยังไงนะ แน่นๆ ค่ะทุกคน มันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จับมาก่อนนะครับ